ใครที่ชอบอาร์ตทอยนอกกระแสไม่ควรพลาด กับน้องเป็ด Duckoo ตอนนี้น้องออกคอลเลคชันใหม่ล่าสุดแล้วจ้า
มาในธีมทำฟาร์มกันจ้ารอบนี้ น้องมีทั้งหมด 12 ตัว แล้วก็ secret อีก 1 ตัวที่เราจะต้องได้แน่นอนในบล็อกนี้นะ เอาละมาลุ้นกัน ตัวแรกที่ได้ลูฟี่หมวกฟาง เอ้ย ไม่ใช่อะไรเนี่ย เป็นตัวตุ่น มีตัวตุ่นอยู่ข้างๆนะ อ๋อ ชื่อน้อง Digger นี่เอง นักขุด นักขุด ลักษณะของน้องก็คือถือที่ขุดใส่หมวกฟางพร้อมลุยการขุดนะ อ่ะ ตัวต่อไปมาลุ้นดีกว่าว่าเป็น secret หรือเปล่า อ่ะ เปิดมาปุ๊บ เห็นละไม่ใช่ secret จ้า น้องอะไรเนี่ย ถือยาฆ่าแมลงหรือเปล่า อะไรสักอย่างหนึ่ง ชุด prop เต็มมาก เออ ชื่อน้องเบเยอร์ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ สเปเยอร์ น้องก็คือเตรียมพ่นยาฆ่าแมลงแล้วหนึ่ง ชุดนี้เตรียมพร้อมมาก เออ น่ารักนะ สีสวยชอบ ต่อกันที่ตัวที่3ลุ้นลุ้นลุ้นเว็บ อะไรเนี่ย ลุงข้าว ถุงข้าว เออ อะไรสักอย่าง เอ้ย แมงแต่น่ารักเว้ย น้องชื่อว่าไรแซกไรเซก ที่แปลว่าถุงข้าว เออ อันนี้คือเป็ดปลอมเป็นถุงข้าวจ้า น่ารักบกฮาจริงนะ ตัวนี้ใครชอบบ้าง เม้นบอกหน่อย อ่ะ กล่องที่4แล้วจะมาย่าง secret ชึบ อ้าว ใครเนี่ย เธอคือใคร มีหนวดด้วย อ๋อ มันคือตัวเจ้าของฟาร์มป่ะ ที่อยู่ในกล่อง ใช่ คือน้อง farmer อันนี้คือเป็น feel คุณลุงเจ้าของไร่ที่แบบมีอุปกรณ์ประจำตัวหนึ่งอัน ตัวเนี้ยต้องมีนะคิดว่า ต่อไปกล่องที่5ต้องมาไหม secret อ้าวไม่ใช่จ้า เออ ตัวนี้คืออะไรนะ เป็น feel แบบ อ๋อ หุ่นไลกาป่ะ ใช่ไหมหุ่นไลกา น้องชื่อว่า Scarecrow ใช่ไหมนะ ใช่ Scarecrow หรือมั้ง อันนี้เหมือนน้องถือนกกระจอกอยู่ป่ะ งงๆไหม สรุปมันจะเรียกหรือมันจะไล่มากันแน่ เฮ้ย งงๆ เอ้ย ครึ่งทางแล้วมาสักที มาจริง มาเป็นชมพูหวานแหววเลยจ้า น้องหมูของเราจ้า เออ แต่น่ารักนะ เป็นหมู ชมพูหวานแหวว ชื่อน้องพิกนี่เอง ลักษณะคือน้องถือแปรงทำความสะอาดป่ะ เพราะแบบดูที่ตัวดี มันมีแบบ feel เลอะโคลนเลอะโคลนนิดนึง น่ารัก ตัวที่7เฮ้ย ใหญ่อยู่นะแก อันนี้มันจะมาแล้วป่ะ ดูซองซะก่อน เอ้ย ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นใช่ secret ไหม secret secret มาเถอะ พึก ไม่ใช่ secret เอ้ย แต่มันน่ารักอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ มันฝรั่ง มันคือมันฝรั่งแก ที่อยู่ในกล่อง เออ นี่ create มาก สร้างสรรค์เวอร์ ฉันชอบอันนี้ ฉันชอบอันนี้จริงๆ อ่ะ น้องชื่อโปเตโต้นะ ตามค่า เออ ตัวนี้เราให้ number one นะ ดู detail กล่องเอยใดเอย ตัวน้องเอย สมมุติถ้าจุ่มตัวเดียวแล้วตัวเนี้ยก็คุ้มแล้วป่ะ มาถึงตัวที่8แล้วเลขมงคล secret เราจะออกหรือไม่ เจอ เอ้ย ชุดเหมือนโกโกวา ชุดมันเหมือนโกโกวาตัวเนี้ย ใครเคยดูไหมโกโกวา ชุดโกโกวา น้องชื่อ Gardener นะ อ๋อ น้องเป็นคนสวน นี่คือน้องเป็นคนสวนนะ ถือกระถางต้นไม้อยู่ แล้วก็ใส่ชุดคล้ายๆโกโกวา เออถุงใหญ่มาอีกแล้ว หรือมันจะใช่นะ คืออะไรเดาซิเดาเดา แวบน้องบีทรูทจ้า เฮ้ยอันนี้มาเป็นกล่องอีกแล้วอ่ะ ชอบอ่ะ ดูดิ โอ้ย น่ารัก น้องบุตรีดเอ้ยบีทรูท เป็นไอ้บ้าไอ้ต้าน่ารักที่อยู่ในกล่องอีกแล้วนะ แถมตัวนี้หัวหมุนได้ด้วย 360 องศา ต่อไป กล่องออกมาก่อนเลยไม่ต้องเดาละเออจริงๆก็มันคืออะไรก็ยังลุ้นๆงงๆอยู่นะ คืออะไรวะ แกมันคือน้องส้ม เฮ้ยน่ารัก แล้วมันวางด้วยกันยังไงนะ เออมันวางกันยังไงวะงง มาสองอันแยกกัน อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันวางข้างบนอย่างนี้โอ้ genius ตัวนี้คือปังอยู่นะ ถือกล่องน้ำส้มแล้วก็วางบนลังส้มนะจ๊ะ น่ารักโคตรๆอ่ะ ต่อไปกล่องรองสุดท้าย secret แตกที อ่ะ ดูแล้วไม่ใช่อีกแล้ว ชมพูมาเลย น้องพีชเอ้ย หัวเป็นขนๆด้วย เป็นขนๆแบบ fluffy ชื่อน้องพีชจริงๆ ตัวนี้ก็คือ texture พิเศษกว่าชาวบ้านนะ หัวจะเป็นขนๆนุ่มๆ แบบลูบได้ทั้งวันเลยตัวเนี้ยไม่เบื่อกล่องสุดท้ายไม่ต้องมี secret เท่านั้นแล้วถูกต้องปะ secret สิ เออ น้องกระตุย ใช่ไหมกระตุยจ้า กระตุยจริงๆ ชื่อ Lop Ear Rabbit หรอ คืออะไรอะชื่อไทยมันคืออะไรอะใครรู้เม้นบอกหน่อยดิ สุดท้าย secret ไม่แตก แต่ก็ได้น้องกระต่ายมา ก็โอเคนะ น่ารักดี detail ดีด้วย ใครที่ชอบความน่ารักและกวนๆของเป็ดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคอลเลคชันนี้ แล้วใครชอบตัวไหนหรือใครจุ่มได้ secret เนี่ยก็เชิญมาขิงให้เต็มที่ได้เลยนะจ๊ะ